มาดามครับผมเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วมาดามจะกินตอนนี้เลยไหมครับหมูกระทะ
ฉันเปลี่ยนใจละฉันไม่กินละ
เอาแล้วมาดามให้ผมไปหาลื้อกระทะมาทำไมครับเนี่ยจนมือผมเปรอะมือผมเปี้ยนหมดเนี่ย
แกก็แค่เอาไปเก็บสมหมายฉันจะไปกินข้าวข้างนอกกับเสี่ยบาสและเศษอะไรติดหน้าอกแกสมหมาย
แล้วจะเสร็จไหมไหมครับตอนผมไปมุดเอากระทะมันเลยติดมาด้วย
ใบไม้ออกดินหม้อเลยไปติดแทนเลยสมหมาย
ไม่เป็นไรหรอกครับมาดามผมจะไปอาบน้ำออกอยู่
แกไปอาบน้ำเถอะสมหมาย
เฮ้ย
แล้วเสี่ยบาสเป็นอะไรคะดูหน้าเศร้าๆ
มาดามครับพอดีวันนี้คุณหญิงแม่เพิ่งบอกความจริงอะไรบางอย่างครับ
ความจริงอะไรเหรอคะดูเสี่ยเป็นกังวล
ผมจะเล่าให้มาดามฟังดีไหมนะงั้นผมเล่าให้มาดามฟังดีกว่าครับวันนี้คุณหญิงแม่เพิ่งบอกความจริงกับผมว่าผมมีพี่ชายคนโตอีกหนึ่งคนครับ
อะไรนะคะเสี่ยไม่ใช่ลูกชายคนเดียวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคุณหญิงแม่บอกว่าพี่ชายคนโตของผมหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่เขาได้สามเดือน
คนหรือซูเปอร์แมนคะเนี่ยเก่งจังเลย
จริงนะครับมาดามตอนนี้คุณหญิงแม่ให้คนออกตามหาแล้วครับ
โอ้พอจะช่วยอะไรได้ไหมคะโอ้รู้จักคนเยอะแยะเลยค่ะ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนจะดีมากเลยครับมาดาม
แล้วพอมีลักษณะจุดเด่นของพี่ชายเสี่ยไหมคะ
เห็นคุณหญิงแม่บอกว่าเขามีปานอยู่ที่หน้าอกสามจุดครับซึ่งหายากมาก
เสี่ยไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวโอจะหาช่วยจนเจอเลยค่ะ
ขอบคุณมาดามจริงๆครับผมอยากเจอหน้าพี่ชายของผมจริงๆแล้วครับ
มาดามครับผมคงไปกับมาดามไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้สมศักดิ์ขับรถพามาดามไปแทนครับ
ทำไมล่ะสมหมาย
พอดีป้าจูบอกผมว่าเห็ดปวกแกน้อยเกิดอยู่ที่หน้าบ้านครับผมต้องไปเอาช่วยเขาครับ
รีบไปเอาเลยนะแล้วมาหมกให้ฉันกินด้วยนะ
ฮะ
มีอะไรเหรอครับเสี่ย
พี่ชายพี่สมหมายครับ
อะไรคะเสี่ย
ผมเจอพี่ชายผมแล้วในที่สุดผมก็เจอพี่ชายผมแล้วครับมาดาม
เจอที่ไหนล่ะคะเสี่ย
เจอที่บ้านมาดามนี่แหละครับ
อยู่ไหนคะเสี่ย
นี่ไงครับพี่ชายของผมพี่สมหมายในที่สุดผมก็เจอพี่แล้ว
เสี่ยเอาอะไรมามั่นใจคะว่าสมหมายคือพี่ชายเสี่ย
นี่ไงครับมาดามอย่างที่ผมบอกพี่ชายของผมมีปานสามจุดอยู่ที่หน้าอก
เสี่ยคะมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเสี่ย
มาดามไม่ต้องพูดแล้วครับวันนี้ผมดีใจมากเลยครับไปพี่ชายเรากลับบ้านกันเถอะครับ
เดี๋ยวครับเสี่ยเดี๋ยวครับผมขอพูดกับมาดามโอแป๊บนึงนะครับ
ไปครับพี่ชาย เฮ้ยได้ครับพี่ชาย
สมหมายแกอธิบายบอกเสี่ยไปสิว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรโอนี่คุณหนูสมหมายนะโอใช่คือใช่น้องชายของพี่กลับบ้านกันบัส
เดี๋ยวผมจะฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยครับ
จัดไปครับน้องชายไปแล้วนะโอ
ไปเลยครับ
เสี่ยขานั่นมันไม่ใช่ปานค่ะโอ้